สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาลงพื้นที่ที่สวนสาธารณะน้ำโจ้ก หลายๆ คนคงยังไม่รู้จักบ่อน้ำโจ้ก หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุบล เรามาทำความรู้จักบ่อน้ำโจ้กไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำโจ้กนะคะเป็นที่มาของชื่ออำเภอวารินชำราบ วารินแปลว่าน้ำ ชำราบแปลว่าซึมซับ วารินชำราบจึงมีความหมายว่าเมืองที่มีน้ำซึมซับตลอดปี อำเภอวารินชำราบจึงเป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานอาศัยสร้างชุมชน น้ำโจ้กนะคะเป็นน้ำตามธรรมชาติที่ไหลรินตลอดเวลา เกิดจากแหล่งน้ำใต้ดิน ณ บริเวณซึ่งเรียกว่าคำน้ำแซบ หมายความว่าน้ำซับน้ำซึม มีรสชาติดี ซึ่งคุณภาพของน้ำโจ้กได้เป็นที่เลื่องลือไปยังที่ต่างๆ สมัยก่อนแม้แต่ชาวเมืองอุบลราชธานียังได้พากันพายเรือข้ามฝั่งแม่น้ำมูล แล้วขับเกวียนมาเอาน้ำจากคำน้ำแซบไปดื่มกินกัน ท้องถิ่นนี้จึงมีชื่อว่าบ้านคำน้ำแซบ เดิมตั้งอยู่ในเขตตำบลคำน้ำแซบ แต่เมื่อมีการแบ่งพื้นที่ท้องถิ่นใหม่ จึงตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ สอง กิโลเมตร มีชาวบ้านกล่าวกันว่าบ่อน้ำนี้มีทหารญี่ปุ่นได้พบและขุดขึ้นไว้ใช้ในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา บางก็ว่าธารน้ำที่ไหลนี้มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาหิมาลัยหรือเขาไกรลาสอันศักดิ์สิทธิ์ตามหลักศาสนาพราหมณ์ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยน้ำมีความใสสะอาดบริสุทธิ์ และไหลตลอดทั้งปี ไม่เคยเหือดแห้ง แม้แต่ในช่วงหน้าแล้ง จนเป็นที่เลื่องลือไปที่อื่นๆ แม้แต่ประชาชนประเทศเพื่อนบ้าน ยังพากันพายเรือข้ามฝั่งมาเพื่อตักน้ำที่บ่อน้ำโจ้ก ไปดื่มกินและอาบเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่สำคัญมีการนำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ ไปใช้ประกอบพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ หลายครั้งด้วย อาทิ มีการพลีกรรมตักน้ำไปประกอบพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา รอบ ห้า ธันวา พ.ศ. ส ห้าห้าสี่ และในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ เมื่อพลีกรรมตักน้ำจากบ่อน้ำโจ้ก แล้วจะนำน้ำไปประกอบพิธีทำน้ำอภิเษก ณ พระอุโบสถวัดสุปัตตนาราม แหล่งน้ำโจ้นี้นะคะได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดอุบลราชธานีให้เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด แห่งทั่วประเทศ ตามโบราณราชประเพณี เป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตชาววารินชำราบ และมีความศักดิ์สิทธิ์ ยึดโยงกับสถาบันอันสูงสุดของชาวไทยตลอดมา มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวอุบลราชธานีเป็นอย่างมากค่ะ หวังว่าคลิปที่พวกเราได้ทำในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ